Morning ค่ะทุกคนวันนี้เราจะพาไปดูว่าหนึ่งวันที่เราอยู่บ้านเฉยๆแบบไม่ได้เรียนออนไลน์เนี่ยเรามีกิจวัตรประจำวันอะไรบ้างเดี๋ยวเราไปดูกันแต่ว่าก่อนอื่น กิจวัตรประจำวันแรกก็คือต้องลุกจากที่นอนก่อนนะคะไป หลังจากตื่นเช้าขึ้นมานะคะสิ่งแรกที่เราจะต้องทำเลยนั่นก็คือดื่มน้ำให้ได้หนึ่งแก้วเพราะการดื่มน้ำหนึ่งแก้วตอนตื่นนอนมันมีประโยชน์หลากหลายมากน่าจะเป็นระบบขับถ่ายระบบย่อยอาหารระบบผิวระบบสมองใช่ไหมวะฉันพูดเองใช่มันมีประโยชน์หลายอย่างมากถ้าใครอยากรู้ก็ไป search ใน Google ได้ว่าดื่มน้ำตอนเช้าหนึ่งแก้วมีประโยชน์อย่างไร ดื่มแล้วมันจะ fresh สดชื่น โอเคตอนนี้เป็นเวลา แปดโมงเช้าแล้วนะคะนั่นนี่ ตอนนี้เป็นเวลาแปดโมงเช้าเป็นเวลาที่เราสามารถรับประทานอาหารเช้าได้แล้วเพราะว่าเราทำ ไอ เอฟ เราก็จะเริ่มกินแปดโมงถึงสี่โมงเย็นก็คือการกินแปดชั่วโมงอดสิบหกชั่วโมงซึ่งตอนนี้เราก็มีเมนูอาหารที่เตรียมไว้ตั้งแต่เมื่อคืนแล้วนะคะ ซึ่งเมนูที่เราเตรียมไว้ตั้งแต่เมื่อคืนนั้นก็คือแกงพะแนงหมูฟักทองนั่นเองนะคะแคลอรี่อยู่ที่ประมาณสองร้อยสามสิบแคลอรี่แต่ว่าเราจะทอดไข่ดาวเพิ่มด้วยก็จะเพิ่มไปอีกแปดสิบแคลอรี่นี่ก็คืออาหารเช้าแต่พะแนงหมูแต่ไม่มีข้าวสวย เพราะว่าเราไม่ได้หุงไว้เพราะฉะนั้นเราต้องไปเอาข้าวสวยก่อน ว้ายไม่มีข้าว ไม่มีก็หุงเองสิ ตอนนี้เรามาอยู่ที่บ้านอีกหลังหนึ่งนะคะนั่นก็คือบ้านตากับยายเพราะว่าเวลาไม่มีของกินที่บ้านตัวเองเราก็จะ มากินที่นี่ ข้าวอยู่ไหน ในเมื่อที่นี่ไม่มีข้าวสวยเราก็ต้องจะไม่ต้องหุงเอง ประเด็นคือข้าวอยู่ไหน เฮ้ย อันนี้โมเมนต์ข้าวเจ้า เราก็ต้องแบกหม้อหุงข้าวกลับบ้านจ้ะ เพราะที่นี่ไม่มีข้าวเจ้า แบกจากไหนล่ะ แบกไปเองก็ได้ว่ะ วันนี้เราอยู่คนเดียวนะคะเพราะว่าน้องไปโรงเรียนเราเราเลยไม่มีเบคอยช่วยเหลือไม่ว่าจะเป็นซักผ้าหุงข้าวทำกับข้าวหาข้าวเราต้องทำเองคนเดียวซึ่งมันเป็นอะไรที่ ทรมานมากนะถ้าไม่มีใครอยู่ด้วยเพราะฉะนั้นไม่ควรอยู่คนเดียว ไปกลับบ้าน โอ้ยถึงบ้านแล้วจ้ะ ตั้งไว้ก่อน เราก็ต้องหุงข้าวเองแล้วก็รออีกสักสามสิบนาทีถึงจะได้กินข้าวเช้า นานมากฉันก็หิวข้าวเมื่อคืนฉันก็ไม่ได้กินเพราะว่าทำ ไอ เอฟ ไปหุงข้าว เราก็จะใช้ข้าวเจ้านะจ๊ะ สองถ้วยเล็ก อันนี้คือหนึ่งแล้ว อ้าวอันนี้ครึ่งหนึ่งอีกครึ่งหนึ่ง ข้าวก็จะหมดสองห้ามันนี่ หลังจากนั้นก็เอาไปใส่น้ำแล้วก็หุงได้เลย และแล้วก็ถึงเวลากินข้าวเช้านะคะได้กินอยู่ที่เวลา แปดโมงสี่สิบเจ็ดนาทีกับ แกงพะแนงฟักทองแล้วก็ไข่ดาว ก็สองอันนี้บวกกันแคลอรี่ก็จะอยู่ที่ประมาณสามร้อยสิบแคลอรี่ซึ่งการทำ ไอ เอฟ นั้นก็จะมีหลากหลายวิธีซึ่งส่วนตัวก็ใช้วิธีแปดต่อสิบหกเป็นวิธีที่เบสิกที่สุดแล้วเราก็คำนวณแคลอรี่ไปด้วยระหว่างกินข้าวว่าแบบเออมันบวกกันแล้วได้เท่าไหร่ซึ่งถ้าเรากินไปแค่วันละพันแคลอรี่ร่างกายเราก็จะเผาผลาญไป หนึ่งพัน แคลอรี่ร่างกายเราจะต้องการแคลอรี่ต่อวันอยู่ที่ สองพัน ถ้าเราไปกินไปแค่พันเดียวอ่ะ ก็แสดงว่าร่างกายเราได้รับพันเดียวแล้วร่างกายเราจะดึงไขมันส่วนเกินที่อยู่ตรงท้องเราออกมาใช้อีกพันหนึ่ง พอเรากินพันหนึ่งร่างกายเอาออกมาใช้พันหนึ่งพุงหรือว่าไขมันสะสมในท้องเราก็จะลดไปได้วันละพันแคลอรี่นั่นแสดงว่าอาทิตย์หนึ่งเราจะลดน้ำหนักได้ประมาณสองกิโลหนึ่งเดือนก็จะอยู่ที่หกกิโล กินข้าวเสร็จแล้วนะคะเราก็ต้องมาทานกลูตาอะโมนิกนะคะเพราะว่าสิ่งนี้เป็นสิ่งที่ขาดไม่ได้จะทำให้ผิวเรา เปล่งปลั่งไม่ drop นะคะ การที่จะเป็นแบบนี้เนี่ยเราจะผิวดำผิวคล้ำไม่ได้เราต้องผิวขาวผ่องเท่านั้นก็จะกินหลังอาหารวันละเม็ดพอนะคะเพราะว่ากินเยอะมันเปลือง ราคาก็ไม่ใช่ถูกๆ การที่ไม่มีน้องอยู่ด้วยเหมือนขาดมือข้างขวาไปนะคะอะไรก็ต้องทำเองทำคนเดียวไม่มีคนให้ ใช้เลยโอเคเดี๋ยวเราไปซักผ้ากันดีกว่า เป็นเวลาประมาณ สิบเอ็ดนาฬิกาครึ่งเนาะ หลังจากอาบน้ำล้างหน้าเสร็จนะคะ เราก็จะมาเช็ดโทนเนอร์กันเนาะ เช็ดโทนเนอร์เพื่อปรับค่า พี เอช บนผิวหน้า หรือว่าทำความสะอาดสิ่งที่สกปรกที่ยังตกค้างอยู่ ที่โฟมล้างหน้าเอาออกไม่หมดก็ใช้โทนเนอร์ต่อ เช็ดโทนเนอร์เสร็จแล้วเราก็จะมาทายาลดรอยแผลเป็นหรือว่าลดรอยสิว สังเกตคือตรงนี้จะเป็นรอยแผลเป็นที่เกิดจากการแต้มขี้แมลงวันนะ สามเดือนแล้วก็จางลงเยอะมากแล้ว แต่เราก็ยังต้องทาต่อจนกว่าจะหายไปเลยหลังจากนั้นก็ทายาแต้มสิวและก่อนที่จะออกจากบ้านก็อย่าลืมทากันแดดหน้าด้วย ไปเห็นคลิปหนึ่งใน TikTok เขาบอกว่าให้ทากันแดดเยอะๆ ยิ่งเยอะยิ่งดี ถามว่ามันดีจริงไหม มันก็ดีจริงแหละ แต่ว่าทาเยอะมันก็เปลืองนะ เพราะว่ากันแดด กันแดดที่ทาหน้านี่ราคามันไม่ได้ถูกเหมือนกันแดดที่ทาตัว ราคามันแพงและปริมาณมันน้อย มันต้องใช้ให้ประหยัด แต่ถ้าประหยัดมากกันแดดก็จะไม่เห็นผล ดังนั้นก็พอประมาณกันแล้วกัน ให้มันพอดีนี่คือพอประมาณนะคะ ทาประมาณนี้ทุกวัน หลังจากที่เรานะคะ อาบน้ำล้างหน้าเช็ดหน้าทาครีมเรียบร้อยแล้ว ก็จะยังไม่แต่งตัว เพราะว่าก่อนแต่งตัวเราต้อง เลเซอร์ขนก่อน ซึ่งการเลเซอร์ขนนี้เราจะทำอาทิตย์ละสี่วัน ใช้โหมด auto ทุกครั้ง ใช้ระดับการยิงอยู่ที่ระดับสี่นะ สี่ เลเซอร์เสร็จเรียบร้อยแล้ว แล้วก็ทาครีม แล้วก็แต่งตัว แล้วก็เตรียมตัวไปหาข้าวเที่ยงกินนะครับ เพราะตอนนี้เป็นเวลาประมาณ อีกสิบนาทีเที่ยงตรง ซึ่งอาหารเที่ยงของเรานั้นก็คือ หน้าบ้านนะคะ ขายลูกชิ้นทอดกับน้ำปั่น นั่นคือกินลูกชิ้นทอด อ่ะเราไปหาข้าวเที่ยงกินกัน